ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงแมนเดเลเบย์เป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ ที่เห็นอยู่รอบๆนะฮะถ้าหมุนกล้องไป 360 องศาเนี่ยจะสังเกตเห็นว่า นี่เฉพาะ ผู้ที่มีความชื่นชอบ สนใจเรื่องเทคโนโลยีโดยเฉพาะเป็นสื่อมวลชนเนี่ย นี่เพียงแค่ไม่กี่ร้อยคนจากจำนวน 5,000 คนที่จะมาจากทั่วโลก ที่จะมาติดตามเรื่องราวของนวัตกรรมที่จะสามารถเห็นได้ในงาน International CES ปีนี้นะฮะ ซึ่งเท่าที่ฟังที่เขาลือๆคุยๆกันก็จะมี 2-3 เรื่องกันส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ mobile นะครับหรือว่าโทรศัพท์ มือถือในปีนี้โดยเฉพาะของ Samsung S4 และมีบางคนพูดถึง S5 ด้วยว่า S5 จะเป็นรุ่นที่ออกมาซีรีส์ของ S5 นั้นจะกลายเป็น ซีรีส์ที่มีให้เลือกถึง 5 สีด้วยกัน และอื่นๆโนเกียไม่มาเอ่ย Microsoft ตกลงจะมาหรือไม่มาอะไรเงี้ยนี่ก็คือสิ่งที่กำลังเมาส์กันอยู่ในกลุ่มของ เรียกว่าเป็นนักข่าวที่เป็น geek นะครับซึ่งผมก็เป็น นักข่าวเหมือนกันแต่เป็นนักข่าวที่ เป็นนักดนตรี ที่บังเอิญชื่นชอบในเรื่องของนวัตกรรมและเทคโนโลยี แถวยาวจากตรงนี้นะฮะถ้ามองไปก็จะไปถึงนู่นเลย นี่เป็นเพียงแค่2 วันก่อน เริ่มงาน CES นะฮะ ซึ่งก็ จริงๆก็ตั้งใจจะพูดเป็นภาษาอังกฤษมากกว่าเพราะว่าเราพูดภาษาไทยบางครั้งก็ฟังดูเหมือน จะก็จะบอกจะบอกจะจะปูกิกูแล้วก็มองหน้าเราเพราะเราหัวหยิกเหมือนฝรั่งแต่ว่า พูดไทยชัดมาก เหมือนเขาไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าเราพูดภาษาอะไร เดี๋ยวเราลอง ได้จังหวะเราอาจจะพูดคุยกับเพื่อนๆ ที่เป็นผู้ที่ชื่นชอบเรื่องของนวัตกรรมและเทคโนโลยี สื่อสารมวลชน นักข่าว press journalist จะเรียกอะไรก็ตามแต่ ตามไปเรื่อยๆครับ นี่เข้าแถวมา15 นาทีแล้ว น่าจะอีกสัก15 นาทีน่าจะถึงบริเวณConvention Hall ของMandalay Bay แห่งนี้ครับ